รเป็นก็มีทางเลือกให้ให้ให้สิ่งตัดสินใจได้มากขึ้นครับก็คือเหมือนกับบทเนี่ยก็หลากหลายมากขึ้นที่ที่มีโอกาสได้เลือกมากขึ้นเหมือนกันครับผมเรวโครงการที่บอกว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศนี้ก็คือทำไปก่อนใครามว่าพอเรามาหัดตัเป็นฟรีแลนซ์แล้วงานละครมันก็รวมอะไรอย่างงี้ จริงวางแผนไว้ตามแผนเดิมเลยครับก็พยายามกำหนดให้มันอยู่ในระยะเวลาที่กําหนดมากกว่าคือ,อปัจจุบันนี้วางไว้ที่ปลายปีนี้แต่ก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างไปไเรื่อยๆเหมือนกันเคลียร์งานแล้วก็เคลียร์เรื่องอการสอบเพื่อจะไปเรียนต่อเพื่อจะยื่นไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องพย,พยายามให้มันอยู่ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าเราจะทําได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็เลื่อนไปต่อ ใม่ได้ยื่นเรื่องอะไรเรียบร้อยหรอคัยงเลยครับผมมันอยู่ในช่วงถ้าเกิดว่าพร้อมจริงอ่ะเราจะเริ่มไปสอบสอบแล้วสอบแล้วยื่นผลแล้วก็มันไม่ได้ยื่นยากขนาดนั้นเราไม่เสียาโอกาสในการเป็นนักแสดงเพราะว่าเราเป็นนักนแล้วนะก็เข้ามาประจำอะไรก็ไม่เสียได้หรอกคเสียได้ไหมก็เสียได้นะครับผมแต่ว่าค่าเสียโอกาสในการในการการไปเรียนต่อกับการแสดงอ่ะมันมันมันทุกอย่างมันมีค่าเสียโอกาสอยู่แล้วซึ่งสิ่งรู้สึกว่าเออ แต่เรายังมีไฟอยากเรียนต่ออยู่เรากลัวว่าถ้าเกิดว่ายื้อไปนานกว่านี้จนวันหนึ่งเราหมดไฟที่จะเรียนต่อเรามันจะมันจะอันนี้พ่ออยากเรียนหรือว่าสิดตั้งใจเองตั้งใจเองครับผมพ่อก็คือแบบว่าทําอะไรทำเลยลูกพอให้มีความสุขก็พอก็ถามว่าชุกไหมก็แน่นแน่นครับตอนนี้ก็คือแน่นไปจนถึง <laughs> น่าจะกลางปีแล้วป่ะนีสองเรื่องแล้วครับแต่คิดว่าเลียร์ได้ถึงข้นี เคลียร์ได้ครับตอนนี้ยังเคลีย,ยร์ได้อยู่แล้วแปนคมับนะครับไม่เลิกหรเราไปอยู่ในเรียนที่นู่นแล้วแบบไม่กลัวไปถามาถจะลืมหน้าหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำเป็นผมมีช่องยูทูบแล้วไงผมก็จะไลฟ์ถ่ายในยูทูบเอาอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมผมจะไม่ไม่ได้ถ่ายทําอะไรเพราะว่างานแบบแน่นมากจริงๆอะไรเงี้ยครับถ่าายยอินนเดดรั้วใช่ครับก <ใช S 1> ็บ ช่วงหลังๆมามีแฟนๆญี่ปุ่นเพิ่งจะได้เห็นสิ่งถ่ายนิยสารค่อนข้างบ่อยขึ้นแล้วก็ซีรีส์หลายๆเรื่องก็ถูกนําไปฉายที่ญี่ปุ่นเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ยครับผมมีโอกาสเนี่ยแฟนๆญี่ปุ่นก็จะได้เห็นสิงโตตรงเป็นจริงๆแล้วเนี่ยสิงห์อาจจะต้องไปแฟนมีตต้งที่ญี่ปุ่นของในในช่วงวันวาเลนไทน์ครับผมแต่ว่าสถานการณ์ของโควิดมันกลับมาอีกะระลอกนึงๆๆก็เลยต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแทนจากไปมิทติ้งที่ญี่ปุ่นมาเป็นเวอร์ชวลอีเวนต์แทนครับผมเป็นเ virtual fan meeting ก็คือตอนนี้เรือสามารถไปเลือนสามารถอันนี้เรียกว่าเปลี่ยนเลยดีกว่าไม่ได้เรียกว่าเลื่อนครับผมเปลี่ยนจากไปแฟนม e e ติ้งที่ญี่ปุ่นมาเป็นเวอร์ชวลอีเวนต์แทนเลยเพราะว่ามันไม่สามารถแบบไปที่ญี่ปุ่นได้เข้าใจใช่มัคเข้าใจครับเข้าใจ,ใจทุกคนเข้าใจเหมือนกันทุกคนเดือดร้อนเหมือนกัน เราดูเหมือนไม่เลือดร้อนนะครับติดเกมเหมือนเดิมอะไรนะครับผมใครเป็นยังไครับไม่มีเกมเป็นยังไงครับเสียเงินไปกับอะไรอันนนี้ทุกคนน่าจะดูอยู่แล้วผมไอ้คนแบบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเสียเงินไปกับการซื้อแบบเสื้อผ้าอะไรนี้แล้วแล้วก็เรารู้สึกว่าพอเราทํางานหนักๆเข้าหรือว่ามีความเครียดเยอะๆเข้าเรายิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่เรายิ่งเล่นเกมเยอะมากเท่านั้นตอนนี้เครียดมากไหมครับ เล่นอยู่ในเกมปกติครับมันจะมีบางปีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยงานเครียดมากเดือยทุกอย่างแบบรุมเร้าแล้วเราเครียดมากเราก็ค่อนข้างเล่นเกมนักเยอะสุดเท่าไหร่ครับราคาที่สิ้นเสียไปกับให้กับเกมรวมๆแล้วอ่ะรวมรวมนะครับก็ก็เป็นหลักล้านแร้วมันแล้วมัน้องๆเแต่ตอยจริงๆอาจจะเล่นด้วยกันอยู่ก็เป็นได้มีมีจอยกันอาจจะไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ครับผมคุณพ่อว่าไงบ้างครับ พ่อบอกก็พอๆน้อยแต่พ่อก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีความสุขก็ทาไปแล้วเขาเขาก็ไม่อยากให้เราเครียดเหมือนกันแต่เขาไม่มีริบเรนเราใช่ไหมไม่ <laughs> ครับทุกวันนี้ยังแบบคุณพ่อจะเป็นคนหนึ่งที่อตอนสมัยเรียนเนี่ยพ่อจะโอนเงินไเลี้ยงให้ของเราตลอดทุกเดือนเดือนละหมื่นทุกวันนี้ยังโอนอยู่เลยทางนนั้นที่ <laughs> บอกว่า <laughs> ไม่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 าคนเราพาดกันครับ <laughs> ทางนนั้นที่เราบอกว่าเออพ่อเรียนจบแล้วไม่ต้องให้แล้ว เราฮะทำงานพาร์ทไปแล้วพ่อก็บอกว่าเออให้ให้ไปด้วยพ่อด้วยนะพ่อบอกแบบนี้อ่ะพ่ออยากลงพามพ่ออยากรม่บพ่อบอกแบบนี้ผมก็เลยแบบโอเคได้พ่อตามนนตอนนี้งานเยอะแล้วเรายังแบบว่ากับเกมนี่ก็คือเท้าลงบ้างยันพักส่ก็ถ้าลงเป็นแบบเหมือนกับว่าเล่นเอาเอาสนุกมากกว่าครับผมเรามันมีช่วงหนึ่งที่มันเครียดกับงานมากแล้วมันมันหาทางออกไปได้ เราเราก็ไม่อยากแบบให้ตัวเองแบบคิดมากจนเกินไปเราก็เลยเอาไปลงกับเกมซะส่วนใหญ่ถึงวิชาติดท่านหนักแบบว่าคนติดเกมหรือต้องมือไม้สั่นนี่เราไม่เป็นเนาะไม่ไม่ถึงระดับนั้นนะครับผมวันหนึ่งกี่ชั่วโมงเหรอครับก็คือถ้าเกิดว่าทํางานเนี่ยกลับมาสามสี่ทุ่มก็จะเล่นยังคืนจริงเราไม่ลิมิตเลยใช่ครับเพราะว่าบางทีวันต่อมาต้องทํางานอะไรแบบนี้มีแบบสักครั้งหนึ่งไม่ได้หลับ เอยครับปีที่เราเอ,อ,อย่างสองปีที่แล้วมั้งครับที่รู้สึกว่าเครียดกับงานมากอาจจะเพราะว่าอินกับคาแรคเตอร์แล้วเอาบทไม่ออกจากตัวเองอะไรแบบนี้ก็พยายามหาอย่างอื่นที่เราหันไปโฟกัสมากกว่าดูซีรีส์เล่นเกมเที่ยวอะไรแบบนี้ครับพักนี้ก็โอเคแล้วเนาะโอเคแล้วครับโอเคแล้วกลับมาเป็นปกติแล้วโอเคครับขอบคุณครับ